คำว่ารับสารภาพรับโทษครึ่งหนึ่งจริงไหม ก็จริงครับ แต่ถ้าการสารภาพนั้นเพราะจำนนต่อหลักฐาน อันนี้ศาลไม่ลดโทษให้นะครับ การรับสารภาพในช่วงต่างๆของการพิจารณาคดี ก็มีผลต่อการลดโทษที่ไม่เท่ากัน หากรับสารภาพก่อนการสืบพยาน ตรงนี้ศาลจะลดโทษให้ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าศาลไม่ต้องเสียเวลาไปหาพยาน อีกทั้งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการสืบหาพยาน หากเปลี่ยนใจมารับสารภาพหลังสืบพยานไปบ้างแล้ว ตรงนี้ศาลอาจลดโทษให้หนึ่งในสามหรือว่าหนึ่งในสี่ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลโดยไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัวครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรง หรือมีหลักฐานที่ชัดเจนมาก การรับสารภาพก็ไม่ได้ช่วยให้ลดโทษนะครับ ผมมีตัวอย่างจะเล่าให้ฟังครับ หนึ่ง เอ กระทำสิ่งที่โหดร้าย ต่อให้ เอ รับสารภาพศาลก็ไม่ลดโทษให้ เพราะว่าการกระทำของ เอ ผิดมนุษยธรรม สอง บี ค้าสิ่งผิดกฎหมายจำนวนมากอย่างเปิดเผย ต่อให้ บี รับสารภาพศาลก็ไม่ลดโทษให้ เพราะว่าศาลมีหลักฐานที่แน่นหนาพอที่จะจับ บี เข้าคุก